คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 17 มกราคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจวันนี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันศุกร์การพบกันระหว่างเจ้าบ้านทีมพลังหนุ่ม Oklahoma City Thunder เปิดบ้านเพคอมอารีนาต้อนรับการเยือนของคลิฟแลนด์คาวาเลีย โดยเจ้าบ้านครับโค้ชคือมาร์คเดโนครับวันนี้จะได้ดวลกับยอดโค้ชของลีกอย่างเคนนี่เอ็ดกินสันของคลิฟแลนด์ครับโดยผลงานเกมล่าสุดของเจ้าบ้านครับ 10 เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับซึ่งก็เป็นการแพ้กับคลิฟแลนด์คาวาเลียนี่แหละฮะทางด้าน OKC เกมล่าสุดบุกไปเยือนซิกเซอร์เอาชนะไปได้ขาดลอย 118-102 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ 32 แต้ม 3 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์เสริมด้วยจาเลนวิลเลียมส์ฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของทีม 24 แต้ม 4 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์และเคซันวอลเลสครับการ์ดตัวเก่ง 18 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์สุดท้ายทางด้านทันเดอร์เอาชนะซิกเซอร์ได้แบบสบายมือครับ ส่วนคลิฟแลนด์คาวาเลียครับ 10 เกมหลังสุดก็เรียกได้ว่าแพ้แค่เกมเดียวเช่นกันครับและเกมล่าสุดก็สามารถกลับมาเก็บชัยได้เหมือนเดิมครับเอาชนะเพเซอร์ได้ 127-117 ในเกมที่เพเซอร์ไม่มีไทริสฮาริเบอร์ตันครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งคลิฟแลนด์เป็นสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชล 35 แต้ม 9 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เสริมด้วยการ์ดจอมฉลาดดาริอุส การ์แลนด์ 24 แต้ม 1 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์และเจ้าพ่อวงในอย่างอีวานโมบลี 22 แต้ม 13 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้ายคลิฟแลนด์สามารถเก็บชัยได้สำเร็จยังเป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุดใน NBA ในขณะนี้ครับโดยพอยต์การ์ดฝั่งเจ้าบ้าน OKC ยังคงเป็นมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์วันนี้จะได้ดวลกับบาสจอมฉลาดดาริอุส การ์แลนด์ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับแต่ชื่อชั้นของเชถือว่าเหนือกว่า ส่วนชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 เคซันวอลเลสศึกหนักจะได้ดวลกับสไปเดอร์แมนเดอนแวนมิเชลแม่ทัพของคลิฟแลนด์ ตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับโดนแวนมิเชลเหนือกว่า ส่วน small forward ฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้ลูเจนส์ดอทครับเล่นเกมรับดีเกมรุกก็ดุดันครับดวลกับดีนเวดจุดเด่นเรื่องการยิง 3 คู่นี้ผมให้คะแนนใกล้เคียงกันครับมีดีคนละอย่าง ส่วน power forward เดือดอย่างแน่นอนครับจาเลนวิลเลียมส์นี่ก็เล่นดีวันดีคืนครับแต่เกมนี้ศึกหนักต้องดวลกับอีวานโมบลีเจ้าพ่อวงในครับรีบาวด์ได้อย่างยอดเยี่ยมแถมยิง 3 แม่นอีกด้วยส่วนตัวชอบอีวานโมบลีมากกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้เจลินวิลเลียมส์ได้ลงสนามแทนทางด้านไอเซียเฮอร์เทนสไตน์ครับที่มีอาการบาดเจ็บดวลกับเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับเกมนี้ก็มองว่าคลิฟแลนด์คาวเลียครับได้เปรียบแน่นอนเรื่องวงใน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านอย่างที่ได้บอกไปเชตโฮมเกรนกับไอเซียฮาเทนสไตน์ครับสองคนนี้เป็นเซนเตอร์ของทีมบาดเจ็บทั้งคู่ครับ ส่วนคลิฟแลนด์คาวาเลียครับมีสถานะ Day to Day แค่คนเดียวเท่านั้นคือตัวสำรองอย่างไทเจโรมครับมีโอกาสลงสนามประมาณ 50% ไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งฝั่งเจ้าบ้าน OKC Thunder ประกอบไปด้วยมาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ เคสันวอลเลส ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์และเจลินวิลเลียมส์ ส่วนคลิฟแลนด์คาวเลียทีมเยือนครับอันดับหนึ่งในสายตะวันออกประกอบไปด้วยไดรุสการแลนด์โดนแวนมิเชลดีนเวดอีวานโมบรีและจาเรตอัลเลนโดยเจ้าบ้าน OKC อันดับหนึ่งในสายตะวันตกชนะ 33 แพ้ 6 ส่วนคลิฟแลนด์คาวเลียชนะ 34 แพ้ 5 ครับสถิติก็เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้กันเลยครับ 2 ทีมนี้อันดับหนึ่งทั้งคู่ครับ โดยเกมนี้ key matchup แน่นอนการดวลกันระหว่างหมาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ตัวเต็ง MVP ซีซั่นนี้เหมือนกันครับ 31.4 แต้มต่อเกม จะได้ดวลกับสไปเดอร์แมนครับโดนแวนมิเชลซีซั่นนี้ 23.1 แต้มต่อเกม โดยเปอร์เซ็นต์ field goal ของเชกิเจสอยู่ที่ 53%ครับ ส่วนสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชล 45% field goal เรียกได้ว่าเดือดอย่างแน่นอนครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ เป็นบาสที่วิเคราะห์ยากที่สุดในเช้าวันศุกร์ครับ แต่อย่างไรก็ตามก็หยิบยกคู่นี้มาวิเคราะห์ครับ การพบกันระหว่างทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกดวลกับทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออก แต่การขาดหายไปของทางด้านไอเซียฮาเทนสไตน์แล้วก็เชตโฮมเกรนครับ วงในของคลิฟแลนด์คาวเลียนน่าจะได้เปรียบอย่างมากครับ OKC ไม่น่าจะสู้เรื่องวงในได้ แม้จะเสียเปรียบเรื่องจากการเป็นทีมเยือนก็ตามแต่วันนี้มองว่าคลิฟแลนด์เป็นทีมที่ดีกว่า ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 3 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ